วันนี้ตามคำแนะนำนะอาตมาก็จะพาไปชมสวนกล้วย ในวัดแจ้งแสงอุดม ไปดูกันเลย นี่ชมสวนกล้วย ลืมบอกไปก่อนว่านี่คือสวนกล้วยของ พระอธิการปัญญาถาวโรเป็นคนปลูกนะ ดูเรื่องของน้ำก่อน น้ำจะมีไปเรื่อยๆนะ ท่อน้ำ เลี้ยง นี่ก็มีปีละปีออกปีละใบกล้วยก็เยอะ ประโยชน์มากเลยก็คือใบต้นกล้วยนี่แหละใบทั้งหมาก ท่านก็จะเห็นได้ว่ามีงานกฐินหรืองานผ้าป่าก็ จะมีต้นกล้วยนะก็มีใบกล้วยเนี่ย ไปประดับประดา ต้นกล้วย สวนกล้วย เห็นสวนกล้วยพาเดินชมนะ พาเดินชมเนื้อที่ เนี่ยประมาณสัก 3-4 ไร่ก่อนนะ เนื้อที่ 3-4 ไร่ก่อนสวนกล้วย เป็นบางส่วนนะอันนี้ 3-4 ไร่เป็นบางส่วน ถ้าไม่ได้วัดดูนะกะปริมาณถ้าพูดผิดก็ขออภัยด้วยนะใกล้เคียงก็เอาละนะ คิดว่าประมาณนั้นนะ อันนี้ประมาณที่ ในสวนก็ประมาณนี้แหละนะ เนี่ยสวนกล้วยทั้งนั้นมีแต่สวนกล้วยนะ ตัวนี้เป็นกระถางเนี่ยก็เป็น หมากลิ้นฟ้าหมากลิ้นไม้นะ กล้วยเยอะนะ นี่ก็ กล้วยหอมเป็นกล้วย ผสมสายพันธุ์นะ กล้วยน้ำว้าไปอย่างนั้นนะผสมสายพันธุ์กล้วยหอมผสมกัน ข้างในก็จะเป็นต้น นี่เป็นต้นอะไร ส้มโอเนี่ย ส้มโอเนี่ย ไม่ใช่ เห็นลูกแล้วมะนาวต้นมะนาว ต้นมะนาวนะ ต้นมะนาว ต้นมะนาวโอ้ เดี๋ยว กำลังจะออกลูกดกเลยมะนาว สวนมะนาวผสมเป็นพืชผสมนะสวนผสม สวนครัวมีกล้วยแล้วก็มะนาว แล้วก็มี มะเฟืองเนี่ยต้นมะเฟืองก็มีนะทุกอย่างแหละ กินได้นะ ยังไม่ทั่วเลยนะวันนี้พามาชม ในสวนกล้วยและในสวน พามาดูในสวน พามาดูในสวนนะ พามาดูในสวน ถ้าเป็นริม เป็นริมริมนั้นก็จะเป็น พามาดูต้นมะละกอเลยมาก เพราะว่ามะละกออยู่ริมเนี่ยก็จะยึด อะไรล่ะ ยึดดินนะ มะละกอ อยู่ด้านนอกเลยมะละกอนะต้นมะละกอไป พาไปชมต้นมะละกอ นั่นแหละ มะละกอแถวนี้เป็นมะละกอหมดเลย นะต้นมะละกอหมด ด้านโน้น ก็อีกเป็นดอกไม้ ผสมผสานมะละกอ ด้านโน้นก็เป็นสวนกล้วยเหมือนกัน นะก็ดินกำลังมาลงใกล้จะเต็มแล้วนะ ในส่วนของดินที่เป็นถนนยาวไปเลย ไปดูสวนกล้วยอีกข้างในอีก รังนกก็ทำรังใส่ตรงนี้พอดี คลิปนี้พามาชมในสวน ไม่เคยพามาชมในสวนสักทีเลยเป็นครั้งแรก ที่เดินเข้ามาในสวนมีแต่ ถ่ายทำข้างนอก ประเภทกล้วยมีประโยชน์เยอะอยู่นะใบกล้วยอะไรเนี่ยนะ ในวัดของเราถ้าไม่ต้องไปซื้อที่ไหน ก็สามารถเอาไป ห่อทำกิจกรรม ช่วยทางศาสนาได้นะช่วยบุญช่วยกุศลได้หลายๆอย่าง ที่ใช้นะ ต้นนั้นจะเป็นส้มโอนะต้นส้มโอ นะผีเสื้อหยอกกันนั่น เล่นกันผีเสื้อ นี่ต้นอะไร มะขาม ต้นอะไร ก็มีกัน ข้างในก็จะมีมะนาว ปลูกมะนาวด้วย มะนาว ลูกดกเลยต้นนี้ มะนาวลูกดกเสียงเสียมจอบสักจึกจึกจึกอยู่ตรงไหน นี่กำแพงวัดกำแพงวัด กำแพงวัด นี่เป็นเพิ่งปลูกนะเพิ่งปลูกสวนนี้ เพิ่งปลูก ที่ตรงนี้ ตรงนี้ก็เพิ่งปลูก ตรงนี้เพิ่งปลูก ทางเข้าวัด วัดแจ้งแสงอุดม ก็ท่าน ก็ขยันเนาะใครมาอยู่ก็อยู่ไม่ค่อยได้นะ เพราะไม่ขยันอยู่กับท่านก็ ท่าน เป็นคนขยันนะ แต่ก็แบ่งโซนแบ่งโซนให้ พระ มีหน้าที่กวาดก็กวาดมีหน้าที่ดูแลต้นไม้ใส่ปุ๋ยก็ตาม หน้าที่นะ สวนกล้วย เสียงรถอยู่ไหนเสียงรถมาดินมั้ง นี่เป็นทางเข้าทางเข้าก็จะมี ใบเตยทองนะ ใบเตยเงินเตยทองก็จะอยู่ทางซุ้มทางเข้า เสียงรถมา ดันดินนะมาปรับดิน เสียงรถมาปรับดินมั้งเพราะว่า รถ โอ้นี่ไง นี่ไง รถมาปรับดินรถมาปรับดิน ไปดูรถมาปรับดิน พอดีพระอาจารย์เจ้าวาดก็ อยู่ตรงนั้นแหละ ยังไม่มีใครเห็นเจ้าวาดเลยนะนี่จะพาไปดูเป็นคลิปแรก มาดูเลย คลิปนี้โอ้โหคุ้มเลยคลิปนี้ยาวเลย ไปเลยยาวเลย ครับ นี่ยาวเลยคลิปนี้ คลิปนี้ยาวเลยคลิปนี้ มาแล้วเจ้าวาดมาแล้ว นี่เป็นดอกไม้ดอก สัญญา ดอกดันยา นี่รถมาพอดีแล้ว รถจะมาดันดินแล้ว นี่
การอันนี้พูดนี่แหละพูดไปการไปได้อยู่บ่ละมันค่า
พระอาจารย์มาแล้วพระปัญญา
ตัวนี้นะ
ถาวโลเจ้าวาดที่นี่
แต่เขากีดพูดมันเพียงเลยเถอะ แต่น้ำเป็นหลุม
ไว้ที่นี่ก่อนนะ คลิปนี้มีแค่นี้แหละคลิปนี้คลิปหน้า เจอกันใหม่ ครับ